ความเปลี่ยนแปลงหรือเหตุการณ์ที่จำเป็นทำให้พนักงานต้องทำงานทางไกลจากที่ต่างๆ รวมถึง Work from Home ทำให้ผู้ดูแลระบบควบคุมการใช้งานเครือข่ายยากขึ้น รวมถึงการใช้งานอุปกรณ์ ไอ โอ ที หรือ Mobile Device ต่างๆ ล้วนถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความเสี่ยงด้านการรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับระบบเครือข่ายที่มีการออกแบบและบริหารจัดการแยกกัน ไม่ว่าจะเป็น LAN Wireless หรือ WAN ทำให้ยากในการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น Aruba โอ เอส สิบ ถูกออกแบบมาให้สามารถบริหารจัดการเครือข่าย LAN Wireless และ WAN ได้แบบองค์รวม หรือที่เรียกว่า Unified Infrastructure ผ่านทาง Aruba Central ทำให้ผู้ดูแลระบบสามารถบริหารจัดการระบบได้จากทุกที่ทุกเวลา ซึ่งรูปแบบ Unified Infrastructure นี้จะมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีเยี่ยมให้แก่ผู้ใช้ ผู้ดูแลระบบเองก็สามารถตรวจสอบการเข้าถึงระบบเครือข่าย จากช่องทางต่างๆ ได้จากแดชบอร์ดของ Aruba Central ได้แบบง่ายๆ Aruba Central นำความสามารถของ Artificial Intelligence หรือ Aruba เอ ไอ Ops ที่ถูกสร้างบนพื้นฐานที่มีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญ และเป็นผู้นำด้านระบบเครือข่ายมาเป็นเวลานาน ทำให้ Aruba เอ ไอ Ops สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างแม่นยำ และให้แนวทางแก้ไขที่ถูกต้อง แน่นอนว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที หรือ Mobile Device ต่างๆ ก็เช่นกัน เมื่อมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ดังกล่าวกับระบบเครือข่ายไม่ว่าจากสถานที่ใด ก็ย่อมต้องถูกตรวจสอบด้วยระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Zero Trust ที่จะเข้าตรวจสอบอุปกรณ์เชื่อมต่อทุกประเภท และกำหนดนโยบายการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ในระบบ รวมถึงการใช้ความสามารถของ Machine Learning ในการเรียนรู้อุปกรณ์ต่อเชื่อมทั้งหมด รวมถึง ไอ โอ ที ตรวจสอบสิทธิ์และกำหนดนโยบายการเข้าถึง สร้างความปลอดภัยขั้นสูงให้แก่ระบบเครือข่าย จึงสามารถป้องกันอุปกรณ์แปลกปลอม หรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงสิทธิ์เมื่อมีการทำงานที่ผิดปกติ Aruba โอ เอส สิบ ระบบปฏิบัติการบริหารแบบองค์รวมอันทรงประสิทธิภาพจาก Aruba ที่ช่วยให้คุณดูแลทุกระบบเครือข่ายได้อย่างง่ายดาย